สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พร้อมเรียนกันหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อควรปฏิบัติในการใช้โทรศัพท์มือถือในที่ทำงานกันนะครับ มีอะไรบ้าง ลองมาดูกันครับ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้สมาร์ทโฟนกันใช่ไหมครับ เพราะมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไร ก็ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นมาทันที ถ้าเหงาก็แค่โทรหาเพื่อน หิวก็สั่งอาหารมาถึงที่ ถ่ายรูปเซลฟี่ลงโซเชียลมีเดีย หรือแม้กระทั่งส่อง Facebook แฟนเก่าได้ทุกที่ทุกเวลา แม้กระทั่งที่ทำงานซะที่ไหนล่ะ การใช้โทรศัพท์มือถือในขณะทำงาน ไม่ว่าจะใช้ทำอะไรก็ตาม นอกจากจะทำให้ดูไม่มีมารยาทในสายตาแขกและลูกค้าแล้ว ยังทำให้เราดูไม่เป็นมืออาชีพ และยังเป็นการเพิ่มงานให้คนอื่นอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้โทรศัพท์มือถือในที่ทำงาน ในที่ทำงานคุณสามารถใช้โทรศัพท์ได้ก่อนเวลาเริ่มงาน ในระหว่างพักเบรก หรือหลังเลิกงานเท่านั้น และต้องใช้โทรศัพท์ในพื้นที่สำหรับพนักงานเท่านั้น ห้ามใช้โทรศัพท์ในเวลาทำงาน หรือในพื้นที่ของแขก นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเก็บโทรศัพท์ไว้ในล็อกเกอร์ กระเป๋าสะพาย กระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกง ที่สามารถเก็บโทรศัพท์ได้อย่างมิดชิด แต่ระวังอย่าเก็บในกระเป๋ากางเกงด้านหลังที่โทรศัพท์โผล่ออกมาแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมปิดเสียงโทรศัพท์กันด้วยนะครับ ก่อนจากกันเรามารีวิวกันนะครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในการใช้โทรศัพท์มือถือครับ คุณก็ได้ทราบข้อปฏิบัติในการใช้โทรศัพท์ในที่ทำงานแล้วใช่ไหมครับ โอ้ มีสายเข้าพอดี เดี๋ยวเลิกงานผมค่อยโทรกลับดีกว่า และอย่าลืมนะครับว่า everything is in the details.